สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องกัปตัน99ครับวันนี้ ผมมีสองช่องครับ YouTube กับ TikTok ก็ฝากไปกดติดตาม TikTok กับ YouTube กันหน่อยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมก็จะลงคลิปใหม่แล้วนะก็นี่เป็นคลิปนะผมไปซื้อรอกหยดน้ำมาในราคา156 บาทนะครับ ก็คือสั่งมาจาก TikTok นะครับนี่ครับ ของที่ผมเจอครับแกะแล้ว รอกแบบนี้ครับ แบบนี้ก็หมุนได้ปกติครับแต่ก็ลื่นนะครับ แต่ อย่างหนึ่งครับตรงนี้เขาติดกาวครับระวังโดนนะครับ นี่ครับติดกาวไว้นะครับระวัง ซื้อแล้วต้องเช็คก่อนนะครับว่าเขาติดอะไรไว้ของผมนี่ติดกาวไว้ถ้าใครเจอแบบนี้ระวังหักนะครับดูดีๆด้วยนะครับขอบคุณครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเอาคลิปเนี้ยไปดูตอนที่ผมจะเอารอกหยดน้ำเนี่ยไปซ้อมก่อนนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณครับ